เราไปชมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาทองคำที่ดิ่งลงกว่า 26 เหรียญนะคะ ลงมาใกล้ แนวรับ 1,260 เหรียญ โดยเป็นการลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ 3 เดือนครึ่งเนี่ยก็ มองแล้วเป็นโอกาสในการที่จะเข้าทำกำไรในฝั่ง short ตัว Gold Future ได้ตามทิศทางที่ เปลี่ยนแนวโน้มเป็นกลับมาเป็น sideway down นะคะ หลังจากที่หลุดกรอบประมาณ 1,280 เหรียญลงมา โดยทั้งนี้เนี่ยมองในส่วนของแรงกดดันมาจากมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจสหรัฐ ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่า ที่จะเข้ามาเก็งกำไรในส่วนของทองคำแล้วก็เลือกที่จะขายทำกำไรออกมาค่อนข้างมากเหมือนกัน โดยในส่วนของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐอย่าง S&P 500 เนี่ยก็ปรับตัวพุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่ง โดยในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ยังเห็นคาดการณ์ จากนักลงทุนว่าจะออกมาสดใสไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลข บ้านเองในส่วนของการใช้จ่ายแล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็คงต้องติดตามในส่วนของรายงานตัวเลขที่จะมีออกมาในสัปดาห์นี้แม้ว่า ในส่วนของตัวเลข GDP ไตรมาส 1เนี่ยจะมีการคาดการณ์ว่าน่าจะหดตัวลงประมาณ 0.5% เทียบจาก ไตรมาส 4 ของปีที่แล้ว แต่ก็มองว่าตลาดน่าจะรับรู้ไปในระดับหนึ่ง เนื่องจากมองในเรื่องของผลกระทบของฤดูหนาวในสหรัฐที่ยาวนานกว่าปกติก็มองว่าน่าจะมีการตอบรับประเด็นดังกล่าวไป ค่อนข้างมากแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขอื่นๆมากกว่าที่นักลงทุนคาดการณ์ค่อนข้างจะอยู่ในทิศทางที่สดใส แล้วก็ทำให้เงินทุนน่าจะยังไหลเข้ามาในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง ขณะที่การแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็ยังเป็นอีกปัจจัยที่กดดันทิศทางของราคาทองคำ นอกเหนือจาก ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่เป็นแรงหนุนต่อการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกเองเนี่ยยังมองว่าในเรื่องของ คาดการณ์ถึงโอกาสที่ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB เนี่ยจะมีการผ่อนคลาย ทางการเงินเพิ่มเติมหลังจากความเห็นของประธาน ECB ที่มีออกมาในวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันให้ยูโรเนี่ย ทรงตัวถึงอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับ ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐ โดยมีการคาดการณ์ว่า ECB เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในสัปดาห์หน้าเพื่อสกัดกั้นภาวะเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับต่ำแล้วก็การปล่อยกู้ที่อ่อนแอในยูโรโซน และยังมีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อสินทรัพย์ เพิ่มเติม ก็ทำให้มองว่า เรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐเองแล้วก็ในส่วนของทิศทางการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐน่าจะมี น้ำหนักในทางกดดันราคาทองคำได้ต่อเนื่องในสัปดาห์นี้แม้ว่าในส่วนของกองทุนทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR Gold Trust เนี่ยมีการกลับเข้ามาถือทองคำเพิ่มขึ้นมากกว่า 8 ตันเมื่อคืนนี้แต่ก็ยังต้องจับตาความต่อเนื่องของการกลับเข้า มีสถานะในทองคำอีกครั้งหลังจากที่ราคาร่วงลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็สัญญาณทางเทคนิคก็ยังสนับสนุนการปรับตัวลดลงต่อยังมองมีโอกาสที่ราคาทองคำสปอตจะ ปรับตัวลงต่ำกว่าระดับแนวรับ 1,260 ลงไปทดสอบระดับ 1,250 เหรียญต่อไป ส่วนค่าเงินบาทในบ้านเราเนี่ยอ่อนค่าทะลุระดับ 32.60 บาทอาจจะกลับมาเป็นบวกต่อราคาทองคำในประเทศแล้วก็ราคา Gold Future อยู่ส่วนหนึ่งแต่ก็ยังให้น้ำหนักในส่วนของ Gold Future ในทางลงมอง GFM 14 แนวโน้ม ปรับตัวลงต่ำกว่า 19,700 มีโอกาสลงไปถึงระดับ 19,500 บาทในช่วงสั้นๆ แนะนำสำหรับ สถานะใหม่เข้าเปิด short ตัว GFM 14 ได้บริเวณ 19,700 ถึง 19,750 บาท เพื่อไปรอทำกำไรบริเวณ 19,600 หรือว่าต่ำกว่าโดยตัดขาดทุนที่ระดับ 19,810 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ